ประธานสภาการยางพาราแห่งประเทศไทยเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนแนวทางแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำพร้อมเสนอให้รัฐบาลวางยุทธศาสตร์สามระยะพัฒนายางพาราแบบครบวงจรจับกระแสเกษตรติดตามมติการประชุมไตรภาคียางพาราที่ทุกประเทศเห็นตรงกันจะผลักดันให้มีการใช้ยางในประเทศเพิ่มมากขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมนำข้อเสนอของชาวสวนปาล์มน้ำมันภาคใต้เข้าสู่ที่ประชุมกนป.ก่อนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเพื่อหามาตรการช่วยเหลือราคาปาล์มน้ำมันทั้งระบบแต่ยังไม่รับปากว่ารัฐบาลจะสามารถแทรกแซงผลปาล์มสดได้ถึงกิโลกรัมละ ห้า บาทหรือไม่ ผู้บริหารปตท.เป็นห่วงการใช้ก๊าซ แอล พี จี หลังมีปริมาณการใช้เพิ่มมากขึ้นและมีการนำไปใช้อย่างผิดประเภทขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเตรียมเดินหน้านโยบายพลังงานทดแทนสนับสนุนการใช้แก๊สชีวภาพจากการหมักหญ้าเนเปีย นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมพบปะให้กำลังใจสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้และกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่ K-Station ครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ วันนี้พบกับผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์
ค่ะและดิฉันอัชราปิ่นแก้วค่ะวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะโดยเฉพาะเรื่องของดินฟ้าอากาศค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้อากาศก็ที่จะเริ่มหนาวเย็นนะคะส่วนทางภาคใต้ก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีบางพื้นที่นะคะก็ประสบปัญหาภัยแล้งฝนทิ้งช่วงนะคะในภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ยี่สิบสอง จังหวัดนะคะแต่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรนั้นติดตามจากเกษตรวันนี้ค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ประธานสภาการยางแห่งประเทศไทยนะคะก็เรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนแนวทางแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำด้วยการยุติมาตรการระงับการส่งออกพร้อมเสนอให้รัฐบาลวางยุทธศาสตร์สามระยะพัฒนายางพาราแบบครบวงจรค่ะ นายอุทัยสอนหลักทรัพย์ประธานสภาการยางพาราแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำเรื้อรังมากกว่าหนึ่งปีเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลที่ให้จำกัดการส่งออกยางพาราซึ่งส่งผลให้มูลค่าการส่งออกยางพาราของไทยลดลงกว่า สามสิ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะการประกาศใช้นโยบายให้มีการจำกัดการส่งออกยาง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมยางพาราของไทยโดยหากเปรียบเทียบมูลค่าการส่งออกก็จะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีมูลค่าการส่งออกยางผ่านด่านศุลกากรภาคใต้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านบาท ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลดลงเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท หรือหายไปถึง หกหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาท ดังนั้นในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง รัฐบาลต้องเร่งพิจารณายุทธศาสตร์ยางพารา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้มีแผนการพัฒนาอย่างครบวงจร ทั้งการวางแผนระยะสั้น ระยะปานกลาง และระยะยาวไปพร้อมๆกัน เพื่อผลักดันให้ประเทศไทย ซึ่งถือเป็นผู้ผลิตส่งออกยางเป็นอันดับหนึ่งของโลก ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกต่อไป ส่วนการแก้ไขปัญหายางพาราในปัจจุบัน ขอเสนอให้ใช้ตลาดกลางยางพารา หก แห่ง ที่จังหวัดสงขลา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช หนองคาย บุรีรัมย์ และจังหวัดระยอง รวมทั้งตลาดประมูลยางพาราระดับท้องถิ่น ของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง หนึ่งร้อยแปด แห่งเป็นจุดรับซื้อยางตามโครงการ แก้ไขปัญหาของรัฐบาล ควบคู่ไปกับการจำกัดการรับซื้อยางจากเกษตรกรทุกราย รายละไม่เกิน สิบห้า ไร่ต่อครั้งต่อรอบ ซึ่งเป็นวิธีการซื้อที่เกิดประโยชน์กับเกษตรกรรายย่อยมากที่สุด นอกจากนี้นะคะยังควรปรับอัตราการจัดเก็บเงินภาษียางส่งออกยาง หรือเคส ให้เท่ากับประเทศมาเลเซียและประเทศอินเดีย คือกิโลกรัมละ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ เพื่อให้ผู้ส่งออกไทยสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ดีขึ้น เพราะขณะนี้ประเทศผู้ส่งออกยางกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก ไม่มีการเก็บภาษียางส่งออก อีกทั้งยังเสนอให้รัฐบาลคืนเงินเคส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แก่ผู้ประกอบการยางพาราที่มีการตรวจสอบแล้วว่ามีหลักฐานถูกต้องในการส่งออก ซึ่งจะส่งผลทำให้ผู้ประกอบการนำเงินมาช่วยเหลือรัฐบาล ซื้อยางทำให้ดึงราคายางสูงขึ้น เนื่องจากผลประจักษ์ชัดเจนในการแข่งขันอย่างถูกต้องและก็เป็นธรรมค่ะ
ครับเรายังคงอยู่ที่เรื่องของยางนะครับเมื่อวันที่ เก้าถึงสิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับประเทศไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพในเรื่องของการประชุมรัฐมนตรีสภาไตรภาคียางพาราที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งก็มี สาม ประเทศยักษ์ใหญ่ของวงการยางอย่างประเทศไทยอินโดนีเซียและก็ประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งมีความเห็นพ้องต้องกันครับที่จะผลักดันให้มีการใช้ยางในประเทศเพิ่มมากขึ้นเราไปติดตามทั้งหมดในกระจับกระแสเกษตรวันนี้ครับ
การประชุมรัฐมนตรีสภาไตรภาคียางพาราหรือ ไอ ที อาร์ ซี ของบริษัทร่วมทุนยางพาราระหว่างประเทศจำกัด เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของประเทศมหาอำนาจยางพาราอย่างประเทศไทย อินโดนีเซีย และประเทศมาเลเซีย นอกจากนี้ยังมีประเทศลาว กัมพูชา และเวียดนามมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย เพื่อรับทราบแนวทางของการที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกสภาไตรภาคีต่อไป โดยการประชุมครั้งนี้ได้มีการหารือประเด็นสำคัญอาทิมาตรการรักษาเสถียรภาพราคายาง การจัดตั้งตลาดภูมิภาคของสามประเทศ การขยายความร่วมมือกับประเทศผู้ใช้ยาง และผู้ประกอบการยางล้อให้ใช้ยางธรรมชาติ ในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น การหาแนวทางจัดตั้งตลาดยางพาราภูมิภาคอาเซียน และการจัดตั้งกองทุนยางพาราในแต่ละประเทศสมาชิก เพื่อใช้รักษาเสถียรภาพราคายางและกิจกรรมอื่นๆ ในการพัฒนาอุตสาหกรรมยางของประเทศสมาชิกอีกทั้งยังมีการหารือประเด็นการขยายอุปสงค์ในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย ที่ประชุมได้ข้อสรุปร่วมกันว่า หลังจากนี้ทั้งสามประเทศคือ ไทย อินโดนีเซีย และมาเลเซีย จะไปดำเนินการวิเคราะห์ตัวเลขการโค่นยางเก่า และการปลูกยางใหม่ทดแทน เพื่อลดปริมาณผลผลิต และจะได้มาหารือร่วมกันอีกครั้ง นอกจากนี้ยังกำหนดให้มีการใช้ยางพาราภายในประเทศให้มากขึ้นสำหรับประเทศไทยเสนอให้มีการนำยางพารามาใช้ในการทำถนนแทนการใช้ยางแอสฟัลติก โดยกรมทางหลวงอยู่ระหว่างศึกษาเรื่องนี้แล้ว ขณะที่ประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียเสนอให้มีการนำยางไปใช้งานด้านอื่นๆด้วย สำหรับแนวทางความร่วมมือกันในระยะยาวคือ ระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้า ไอ ที อาร์ ซี และบริษัทร่วมทุนยาง จะร่วมกันศึกษาระดับราคาที่เหมาะสมของยางพารา เม็ดเงินที่ต้องใช้ในการพยุงราคารวมถึงการใช้ทรัพยากรต่างๆในปริมาณที่เหมาะสม และให้นำผลการศึกษามารายงานต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งถัดไป ที่ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปี ห้าสิบหก สำหรับสถานการณ์ปลูกยางพาราในประเทศไทย ปัจจุบันมีการปลูกในพื้นที่ หกสิบห้า จังหวัด มีพื้นที่ปลูกยางทั่วประเทศ สิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ โดยภาคใต้มีพื้นที่ปลูกยางพารามากที่สุด สิบเอ็ดล้านเก้าแสนหกพันแปดร้อยแปดสิบสอง ไร่ รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสาม ไร่ ภาคตะวันออกรวมภาคกลาง สองล้านห้าแสนเก้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ ไร่ และภาคเหนือ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสอง ไร่ โดยจังหวัดที่ปลูกยางมากที่สุดคือ สุราษฎร์ธานี มีเกษตรกรที่ปลูกยางพาราประมาณ สี่ ล้านครอบครัว เป็นเกษตรกรรายย่อยกว่า หก ล้านคน และเป็นสวนยางขนาดเล็กร้อยละเก้าสิบห้าของสวนยางทั่วประเทศ นอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ผลิตยางได้มากที่สุดในโลก โดยศักยภาพการผลิตยางพาราของไทยมีมากกว่าปีละ สาม ล้านตัน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปริมาณการผลิตยางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผลผลิต สามล้านห้าหมื่นหกพันห้า ตัน เพิ่มขึ้นเป็น สามล้านห้าแสนห หมื่นเก้าพันสามสิบสาม ตัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบหกจุดแปด โดยผลิตยางแท่ง เอส ที อาร์ มากที่สุด รองลงมาเป็นยางแผ่นรมควันและยางน้ำข้นตามลำดับ ทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะจากเรื่องของปัญหาการรักษาเสถียรภาพราคายางพารานะคะเรามาต่อกันที่เรื่องของปาล์มน้ำมันนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมนำข้อเสนอของชาวสวนปาล์มน้ำมันภาคใต้เข้าสู่ที่ประชุมกนป.ก่อนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เพื่อหามาตรการช่วยเหลือราคาน้ำมันปาล์มน้ำมันทั้งระบบแต่ยังไม่รับปากนะคะว่ารัฐบาลจะสามารถแทรกแซงผลปาล์มสดได้ถึงกิโลกรัมละ ห้า บาทหรือไม่ค่ะ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงแนวทางการแก้ปัญหาราคาผลปาล์มตกต่ำว่ารัฐบาลได้รับเรื่องของเกษตรกรไว้พิจารณาแล้วโดยหลังจากนี้กระทรวงพาณิชย์จะหารือร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเร่งสรุปว่าจะใช้มาตรการแทรกแซงราคาปาล์มผลปาล์มโดยวิธีการราคาเท่าใด จากนั้นนะคะจะเสนอที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.ที่มีนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานพิจารณาซึ่งน่าจะเลื่อนการประชุมให้เร็วขึ้นจากเดิมที่กำหนดไว้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สำหรับแนวทางแก้ปัญหาปาล์มน้ำมันนั้น รัฐบาลจะดูดสต็อกเกินส่วนเกินออกไปนะคะควบคู่กับการแทรกแซงราคาเพื่อดึงราคาผลปาล์มให้สูงขึ้น เบื้องต้นนะคะคาดว่าราคาแทรกแซงผลปาล์มสดคงไม่ถึงกิโลกรัมละ ห้า บาทตามที่เกษตรกรเรียกร้องแต่อาจจะอยู่ที่ สี่ บาทกว่าเพราะจากการเดินทางไปประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีราคาผลปาล์มเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ถึงสี่บาทสิบสตางค์ถือเป็นราคาที่เกษตรกรอยู่ได้และไม่ขาดทุน โดยหลักการของการดูแลราคาปาล์มรัฐบาลจะดูแลทั้งระบบให้อยู่ร่วมกันได้คือเกษตรกรจะต้องมีกำไรขณะเดียวกันต้องดูแลราคาปลายทางของผู้บริโภคไม่ให้ได้รับผลกระทบโดยจะต้องขายน้ำมันปาล์มไม่เกินราคาเดิมขวดละ สี่สิบสอง บาท ด้านนายยุคนลิ้มแหลมทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เห็นว่าแนวทางที่เหมาะสมมากที่สุดในการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนปาล์มคือการจ่ายส่วนต่างชดเชยราคาตลาดเพิ่มขึ้นให้เกษตรกรที่ต้องการกิโลกรัมละ ห้า บาทซึ่งกระทรวงเกษตรจะเสนอมาตรการให้กระทรวงพาณิชย์ต่อไปคาดว่าจะต้องใช้เงินงบประมาณดำเนินการจากคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าคชก.ในการกำกับของกระทรวงพาณิชย์อย่างมากที่สุดไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาดีกว่าการให้รัฐไปตั้งโต๊ะรับซื้ออย่างอย่างแน่นอนเพราะการ เพราะการไปตั้งโต๊ะรับซื้อปาล์มนะคะจากเกษตรกรจะมีความยุ่งยากมากจะทำให้มีปัญหาเรื่องการจัดหาสถานที่เก็บสต็อกอีกด้วย
ครับช่วงนี้รัฐบาลก็งานยุ่งทีเดียวนะครับทั้งเรื่องของปาล์มน้ำมันทั้งเรื่องของยางพาราครับมาดูความเคลื่อนไหวที่จังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างครับในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวเปลือกครับที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำข้าวเปลือกเข้าร่วมโครงการอย่างจุดนอกพื้นที่คึกคักวันละกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนครับขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเดินหน้าเอาผิดผู้สวมสิทธิ์จำนำข้าวครับอย่างจริงจังโดยมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีครับ
ยางพารานะคะ
นายศิวะ ศศิสมิทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าขณะที่คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติได้ตรวจพบเกษตรกรบางจังหวัดไม่สุจริตในการดำเนินตามโครงการจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต ห้าสิบห้าทับห้าสิบหก โดยนำข้าวเปลือกของผู้อื่นมาสวมสิทธิ์ทั้งนี้เนื่องจากตามหลักเกณฑ์การดำเนินการตามโครงการจำนำข้าวเปลือกดังกล่าวนี้หากเกษตรกรนำข้าวเปลือกของผู้อื่นมาสวมสิทธิ์เข้าโครงการจะมีความผิดฐานฉ้อโกงมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือในการเข้าร่วมโครงการกับรัฐบาลอีกจึงขอให้เกษตรกรในจังหวัดอ่างทองอย่าให้มีเหตุการณ์นำข้าวเปลือกของผู้อื่นมาสวมสิทธิ์ซึ่งผลเสียจะตกกับเกษตรกรเองมากกว่าและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตรวจสอบเพื่อให้โครงการรับจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับห้าหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้องครับ ด้านนายสุทธิศักดิ์พรหมบุตรการค้าภายในจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าตั้งแต่เปิดรับจำนำจนถึงขณะนี้นะครับมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้ง สิบเก้า จุดรวม หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย ปริมาณข้าว สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบแปด ตัน จุดจำนำนอกพื้นที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบหก ราย ปริมาณข้าวกว่า เก้าพัน ตัน โดยคาดว่าจะมีเกษตรกรนำข้าวมาจำนำอย่างต่อเนื่องครับ และสำหรับบรรยากาศการรับจำนำข้าวในขณะนี้นะครับชาวนาในอำเภอโนนดินแดงอำเภอปะคำอำเภอชำนิและอำเภอนางรองซึ่งไม่มีจุดรับจำนำข้าวในพื้นที่ได้นำข้าวเปลือกมาเข้าคิวรอรับเข้าร่วมโครงการจำนำข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต ห้าสิบห้าทับห้าหก ที่ลานข้าวโสพลพืชผลตำบลนางรองอำเภอนางรองซึ่งเป็นจุดจำนำนอกพื้นที่เพียงแห่งเดียวนะครับที่เปิดให้บริการโดยในแต่ละวันมีเกษตรกรมาเข้าคิวรอวันละกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ปริมาณข้าวเฉลี่ยวันละกว่า ห้าร้อย ตัน โดยขณะนี้ได้มีจุดจำนำนอกพื้นที่เปิดให้บริการรับแล้ว สิบสี่ จุด จากที่ผ่านการอนุมัติทั้ง สิบเก้า จุด ส่วนที่เหลืออีก ห้า จุด อยู่ระหว่างกรมการค้าภายในจัดสรรโรงสีจากนอกเขตจังหวัดเข้ามาเปิดรับจำนำครับ
ค่ะการสวมสิทธิ์รับจำนำข้าวนี้นะคะก็มีให้เห็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ต้องอามีโทษเนี่ยให้มันเด็ดขาดไปนะคะเรื่องอย่างนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นอีกนะคะต่อกันที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะก็เปิดช่องทางให้กับผู้ส่งออกสามารถแจ้งเบาะแสประเทศคู่ค้าที่ใช้มาตรการกีดกันสินค้าของไทยค่ะ
ครับ อืม ครับผม ใช่ครับ
นางพิรมนเจริญเผ่าอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาแก้ไขอุปสรรคการค้าระหว่างประเทศด้านมาตรการที่มิใช่ภาษีว่ากรมจะรับเรื่องประเทศคู่ค้าที่ไม่ที่ใช้มาตรการกีดกันทางการค้าที่มิใช่ภาษีหรือ เอ็น ที เอ็ม กับสินค้าและบริการของไทยเพื่อดำเนินการแก้ไขก่อนที่จะเป็นอุปสรรคต่อการค้าของไทยเพราะขณะนี้นะคะพบว่าคู่ค้าหลายประเทศเริ่มนำมาตรการดังกล่าวมาใช้มากขึ้นหลังจากที่ได้มีการเปิดเสรีในกรอบต่างๆมากขึ้น ทั้งนี้นะคะหากภาคเอกชนพบเห็นคู่ค้าใดใช้ เอ็น ที เอ็ม กับสินค้าของตนเองก็สามารถแจ้งข้อมูลมายังกรมได้หรือว่าแจ้งผ่านศูนย์บริการข้อมูลประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งกรมจะนำข้อมูลไปหารือกับประเทศที่ใช้มาตรการเพื่อขอให้ยกเลิกหากไม่สำเร็จจะหารือในเวทีองค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ ที่กดดันให้ยกเลิกใช้ต่อไป สำหรับการแก้ไขอุปสรรคด้านมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีที่ผ่านมาได้แก่ ได้แก้ไขปัญหากรณีที่ไทยถูกระบุจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งลาวและกัมพูชาว่าไทยกีดกันการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งหลังจากการหารือกันแล้วไทยจะเปิดให้นำเข้าไม่จำกัดปริมาณไม่จำกัดระยะเวลาแต่คุณภาพต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด ส่วนกรณีที่อินโดนีเซียกีดกันการนำเข้าผักผลไม้จากไทยทั้งการลดท่าเรือที่นำเข้าการออกใบอนุญาตนำเข้าที่ใช้เวลานานนั้นหลังจากที่ได้หารือเพื่อหาทางแก้ไขปัญหานะคะล่าสุดค่ะอินโดนีเซียได้ตกลงที่จะจัดทำความตกลงยอมรับการตรวจรับรองร่วมกันหรือว่า เอ็ม อาร์ เอ กับไทยให้เร็วที่สุดเพื่อให้สินค้าผักผลไม้ไทยผ่านเข้าได้ทุกจุดโดยไม่ต้องตรวจสอบสารตกค้างที่ด่านนำเข้าของอินโดนีเซียซ้ำอีกครั้ง
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับความเคลื่อนไหวในรอบวันกันต่อครับ